ก็มี
ตายหนึ่ง มึงวิ่งมาทำไมวิ่งมามันก็รู้ดิทีมเอ้ย
เอ้
ไอ้ตูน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 
ยผมจะจะไปยิงมัน
ตูนรับ
ว่า
มันเกิดข้างหน้าพี่พิเห็น
พี่ตูน
มึงก็ยิงดิกูเก็บของแป๊บหนึ่ง
บอ เรียโนสโคป
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิ
มึงวิ่งไปหาเพื่อนมันนะหัวแตกนะกูบอกไว้ก่อนนะ
แบบนี้จะตาย
ดูด้วย
แม่งไม่ต้องได้นะพี่
วิทย์เพื่อนมันดักอยู่เหรอ
ตายไม่รู้ที่ตาย
ตาย งั้นเอาไอ้นี่เลย ไอ้นี่เนี่ย
ตายหนึ่ง
สวยตายหมด
ไอ้พี่บ้องตีโอดิเอตีเอดิ
ยังยังยัง
ไม่อะไรอ่ะ
ไป
แล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้วไม่ต้องเยอะ
สวย นู่นนู่นฝั่งนู้นเต็มเลย
พี่
เฮ้ยพี่โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตพี่
พี่ต้น
มึงยิงกูทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ข้างล่าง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 
น้องน้องผมโอนไปสองร้อยมันบอก มันบอกว่าโอนกลับมาให้มันหน่อยอะ
เอาเบอร์มาเบอร์
มันกด
ตาย
โอ้โหล้านช็อตเป็นเหตุ
เกม
พี่พี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเต็มเลย
หัวไปสองเม็ดอะกูรู้แค่นั้น
หนีของจริง
ของจริงอะ
จริงของจริงของจริง
ของจริง
กระทิงแดงว่ะ
ไอสัตว์ เออ
ไอเราก็ตกใจแหม
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เหวอไอ้เหี้ยตูนอะเหวอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวกูเลยเนี่ย
พี่ทีบอกดิปุ๊บดิอัพดิตามเลย
มันเกิดมันเกิดไหม
เออ
มึงดิทำเหี้ยอะไรบ้าเปล่า
ใครดิ ใครดิ
หัวหัวยูนิคอร์น
ใครดิตูนพี่พูดอย่างว่าดิอะ
พี่บอกมันมาเยอะดิ
ไม่ได้บอกว่าดิกูยังไม่ได้พูดเลย
มึงอะบอกว่าดิสมึงอะบอกว่าดิสไอตูน
ยี่เถียงกันตามเหี้ยอะไรเนี่ยลูกพี่
มึงพูดเองไงตูนเนี่ย
ฮะ
พี่จนไอพี่นั่นแหละ
กูยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ย
กูยังไม่ได้พูดเลยมาโทษกูอะ
หน้ากูข้างหน้าข้างหน้ากู
พี่พูด
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
ดูชื่อกู
เงียบ
เฮ้ยเดี๋ยวเว้งเดี๋ยวเว้งเดี๋ยวเว้งไอ้ตัวเนี้ย
เหมือนพี่สองนะพี่
ส่งเลย
ใช่นะ
เฮ้ย
บอกกันพี่สอง
เร็วดิเร็วดิ
จะตายจะตายจะตาย
ตายตายหนึ่ง
จะสี่ขวยตาย
พี่ตัวพี่ตัวพี่
เร็วดิเร็วดิ
ตายตายตายสอง
พี่พิงพี่พิงบนเขา
พี่
เออ
พี่
มีคนเขา
โทษโรถ
ผมผมให้เบอร์ไปแล้ว
มีคน
ไม่ได้ครับพี่
บนเขามีคนบนเขามีคนวิ่งมา
พี่วิ่งออกมาพี่วิ่งออกมา
ในบ้านเพื่อนโดนในบ้านเพื่อนโดนในบ้านเพื่อนโดน
เงียบก่อนนะ
เอาเขาเอาเข้ามาก่อน
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า
โดนโดนกระเป๋าสามร้อยกระเป๋า กระเป๋าแรก ตาย
สวย เฮ้ยมันลุมแป้งเยอะช่วยแป้งก่อน
ตาย
ตายหนึ่ง
ตาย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 
บนเขา บนเขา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 มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
พี่พิงเขาเกิดเวส
เออเอาดิ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ตายหนึ่ง
พี่พิงพี่พิงมันจะดีมันจะดีมันเก็บของแป้งอีกแล้วเนี่ย
เออแป๊บนึงแป๊บนึง ตายตาย
เอาน้องตายน้องตาย
โอ้เหี้ยดิ
โอ้ย
เพื่อนตายกลางน้ำโดนตรงไหนอะ
ไม่รู้โดนตรงไหน
ตายโทษเอเอขอโทษ
ฟัง
เอ
พี่จุดเกิดมาตามมาตามมา
อะไรอ่ะ จาเมกา
เอเอ
ตามตูนมา
มีกลางน้ำด้วยเหรอวะ
ใครไม่มีใครไม่มีตี้บอกผมนะครับ
ไอตัวยิงมันอยู่นี่ตามมาตามตูนมา
ตายแล้วอี
เอขอโทษเอ
เอร้องเลยพี่ปิ๊ก
ตูนพี่กำลังวิ่งตาม
หน้าผมเห็นว่ากระสอบไฟหน้าเราสองตัว
เฮ้ยของของใครของใครผมเก็บแล้วตรงเนี้ยใกล้เกิน
เอาดิ อ้อมอ้อมอ้อมโอ้ยตูนพี่โดน
ของใครไม่รู้เนี่ยเซตนักรบหัวยูนิคอร์น
ตูนขวามิดเช็คขวา
ยัดแม่รู้จักว่าเคทีจูนอ่ะ
เอาหัวตูนตาย
ตายสวยสวย
ไอ้เหี้ย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ใครไม่เกิดมา
อ่อนคนชื่อเคทีจูนอะไรเนี่ย
มาเลย
อ่อน
ตอนพี่ต้นตรงพี่ต้นมีคนอ่ะ
เจอกูได้เหมือนกันไอ้เหี้ยคอเบอรี่อ่ะ
อะไร
ตรงพี่ต้นมีคน
ไหนวะตูน
ไปดูไปเก็บของโอ้ยทีม
มีแล้วไงอ่ะ
เก็บของไม่ได้
ควยโดเลยมั่วเลย
ตูนตูนที่เดิมตูนตูนที่เดิม
ไม่ได้เก็บ
ที่เดิมเราเหรอ
ปล่อยเอมันพี่บิ๊กไม่ยิงเอตายอ่ะ
เออพี่พี่เห็นมันวิ่งนะ
เออวิ่ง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 
อ๋อนี่นี่
ฮัลโหลช่วยกูหน่อย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เอมาให้ผมเก็บอ่ะเอมา
เปิดซอสบ้านเปิดเลยกด
เออเออเก็บไป
เอฟ เจ็ด ดิพี่
ตูนมาเก็บของตูน
เก็บของอะไรอ่ะ
ผมอยู่บนหอคนเดียวบ้างสูงสุดอ่ะ
มาเก็บมาเก็บของตรงที่พี่ยิงตายเมื่อกี้นะ ข้างหน้าพี่
ตัดตีกูดิ
ที่นี่ใครอ่ะ
ไปไป
เอาเพื่อนดีกว่า
เอาเจ้าของ
ตาย
สวย
โคตรมั่วเลยสัตว์
เจ็บเจ็บ
ตีมาดีนะเอาแล้วใครเป็นหัวตีเนี่ยไอ้เหี้ยถิงไอ้สัตว์มึงตีเพื่อนหน่อยดี
ตึกนี่ดิเอ็กหนึ่งมาฟัดอะ
ฮัลโหลพี่บิ๊กมันยิงผม
เลขหกเหรอ
ไหนอะมึงอยู่ไหน
โอ้ยพี่บิ๊กผมจะตาย
เลขหกเลขหก
พี่บิ๊กหลังเกิดช่วยหน่อย
แขนไม่มีไอ้เหี้ยมองไม่รู้มันอยู่ไหนกัน
ตีแล้วครับ
What the fuck
ตีครับใครเลขอะไรครับบอกเลขหน่อยครับ
นี่นี่นี่พี่ต้นพี่ต้นข้างๆ
ต้นหล่อไม่น้อยหีตีครับ
โดนหัวนั้นหนึ่ง
เต็นเต็นเต็น
ต้นต้นนะผมต้นเต็นเต็นเต็น
เฮ้ยกูจะตายฮัลโหลกูจะตาย
เอาไปช่วยพี่ต้นก่อน
เฮ้ยฮัลโหลกูจะตายจริงจะตายจริงจะตายจริง
ไปเอามีดใจเย็นดิ
ตายหนึ่ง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 
ต้นนะผมต้นนะผมนะ
ไป
ฮัลโหลมัน protect ชาร์จมัน
ตรงตรงขอบอ่ะ
protect ชาร์จฮัลโหล
เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยเยอะเยอะ
โอ้กูตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งป่าเบกตายป่าเบกตาย
ตายเลย
ตาย
สวยสวยสวย
สมอเอ็กสมอเอ็กตายสมอเอ็กอะสมอตาย
เฮ้ยจุ้ยเพื่อนยิงกูไอโอมไอเหี้ย
อะไรมดไอ้กูไอ้สัตว์
เฮียอะไร
ไอโอมรับตี้
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายมีคนยิงกูมีคนยิงหัวกู
แม่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาดิเอาดิ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อน
มึงแยกมันดิแยกไปเอาขวาเดี๋ยวพี่เอาซ้ายเอง
ช่วยกูด้วยที่หลังเข้า
ของใครอะพี่
เอไปเอเอเอมาเก็บ
ตาย ตายตายตายสอง
มีโปรเทคของเขาได้ เอาดิเอาดิ
ดิ เอาดิ ตายหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
หลบหลบดิ พวกอะไร
โอ้ตาย
ตายหนึ่ง โอ้โห ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม
โอ้ยตาย
เพื่อนตรงไหนวะ
เฮ้ยค้างอยู่วะ
ไอ้มันมาไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โดดนะตายตัว
ตายหนึ่ง
ไปตามตาม
สวยสวยมันโดดลงไปเหรอ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง นี่ปะ
มันมีตัวดูมันตุ่มมาขนาดตายอ่ะ
ตายหนึ่ง
ใครกดเต้นไว้
ไม่มีแล้ว ตายหนึ่งไอ้สัตว์
ต้องไม่ได้ต่อหรอ
ตายสองไอ้สัตว์มาเด้
เด็กตัวนึงพี่เด็กตัว
ตายสามไม่เด้ ของจริงปะล่ะ
ก็ตัวที่
ยี่ที่โดดอีกแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ก็ชนะ
โหไอ้เหี้ย เลิก <laughs>